สวัสดีครับผมเบนซ์นะครับจากแบรนด์ฟิล์ม Aestoma นะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาพบกับรถรุ่นใหม่ล่าสุดของ Great Wall Motor นะครับ Tank 500
ความสำเร็จในแบบของคุณ คืออะไร
ซึ่ง Tank 500 นะครับเราจะมีอยู่ 2 รุ่นย่อยนะครับได้แต่ตัว Pro นะครับแล้วก็ตัว Ultra นั่นเอง และคันนี้นะครับผม Tank 500 Ultra นะครับราคา 2,269,000 บาทนะครับผมซึ่งพอเราเข้ามาดูภายในแล้วนะฮะ นี่เลยนะฮะ ตัวกระจกนะครับค่อนข้างกว้างมากนะฮะแล้วก็ใหญ่มากรวมถึงตัวซันรูฟที่เป็น panoramic ด้วยนะครับซึ่งนั่นคือเหตุผลนะฮะว่าเราต้องเลือกฟิล์มที่ดีกับตัวเราจริงๆนะครับเพื่อจะกันความร้อนได้ดี ตอนนี้นะครับผมด้านหลังของเรานะฮะก็คือรถ Great Wall Motor นะครับรุ่นใหม่ก็คือ Tank 500 นั่นเองครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะฮะเรียกว่าตัว Ultra นะครับแล้วก็ลูกค้านะครับเลือกฟิล์มเซรามิกนิรภัย Aestoma นะครับผมในการติดตั้งนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์ที่ลูกค้าต้องการนะครับก็คือเป็นบานหน้านะครับบวกรอบคันเนี่ย 60% นะครับแล้วก็ซันรูฟ 80% ครับผม และเรียบร้อยนะครับผมหลังจากที่เราพาไปดูการติดตั้งฟิล์มกรองแสงนาโนเซรามิกนิรภัย Aestoma ไปแล้วนะครับอันนี้เรามาดูกันนะฮะว่าหลังจากติดไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งไปนะครับผมสำหรับรถคันนี้ลูกค้าเลือกความเข้มนะครับบานหน้าบวกรอบคันอยู่ที่ 60% นะครับและซันรูฟ panoramic นะครับอยู่ที่ 80% นะครับอย่างที่เห็นนะฮะตัวภายนอกนะครับมีความมืดนะครับเพื่อป้องกันความเป็นส่วนตัวนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าภายในจะเคลียร์ชัดขนาดไหนนะครับผม นะฮะอันนี้คือรูปแบบภายในนะครับของฟิล์มความเข้มระดับ 60% นะครับผมทัศนวิสัยที่ดีนั่นเองนะฮะ ส่วนในเรื่องของตัวซันรูฟนะครับลูกค้าเลือกเป็นตัว 80% นะครับที่ให้ในเรื่องของการกันความร้อนที่ดีที่สุดนะครับอยู่ที่ 82% ในเรื่องของการลดความร้อนรวมนั่นเองนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมขอฝากกับลูกค้าทุกๆท่านนะครับหากท่านใดนะครับสนใจติดฟิล์มแบรนด์ Aestoma นะครับกับรถทุกรุ่นใน Great Wall Motor นะครับสามารถแจ้งความประสงค์กับทางทีมขายได้เลยทั่วประเทศนะครับผมเพราะฟิล์มตัวนี้นะฮะจะคุ้มครองทุกท่านนะครับไปตลอดการใช้งานรถเลยนะครับผม